คุณชัยธวัชตุลาธนแถลงข่าวเมื่อวานนี้
ค่ะ
น่าสนใจมากๆประเด็นกรณีอะไรท่านผู้ชม แถลงกรณี ยุบพรรคก้าวไกล ซึ่ง เป็นความคืบหน้าหลังจากพรรคได้ส่งทีมกฎหมายไปส่งเอกสารคำร้องสองฉบับต่อศาลรัฐธรรมนูญ สองคำร้อง เพื่อจะโต้แย้งหรือโต้เถียงพยานหลักฐานที่ตรวจไปเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมาวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญประชุมนะ
ใช่ค่ะ
ทุกวันพุธถูกไหม
ใช่ค่ะ
ก็หวังว่าจะเปิดให้มีการไต่สวนเพราะอะไร คุณชัยธวัชบอกเลย มาอันแรกคือหมายรอเรือ เป็นการโต้แย้งโต้เถียงพยานหลักฐานของผู้ร้องคือกกต.เป็นการที่กกต.เนี่ยท่านผู้ชมก้าวไกลต้องโต้แย้ง ส่วนที่สอง หมายสศาลา
เป็นการโต้แย้งหรือโต้เถียงพยานหลักฐานที่เป็นเอกสารของศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
ซึ่งถูกนำเข้ามาในสำนวน เป็นเอกสารที่เคยถูกใช้ในคดีเป็นปฏิปักษ์ก่อนหน้าเนี่ยน้องไบร์ทคงจะจำได้
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยศาลสั่งให้หยุดจำได้ไหม หมายรอก่อนหมายรอนี่หมายถึงผู้ร้อง เมื่อตรวจเอกสารหลักฐานของกกต.แล้วพบว่า
ตามเอกสารหลักฐานของกกต.ชี้ชัดให้เห็นว่ากระบวนการยื่นคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณายุบพรรคเป็นไปโดยมิชอบด้วยกฎหมายอย่างชัดเจนจึงแย้งไปเพื่อขอให้ศาลเปิดการไต่สวนประเด็นที่โต้แย้งรวมถึงเรียกพยานเข้าไต่สวนทั้งตัวคุณชัยธวัชรวมไปถึงคุณสุรพลนิติไกรพจน์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายมหาชนค่ะอันนี้คือหมายรอเรือ
โดย ซึ่งท่านผู้ชม ถ้าไปดูรายละเอียดเนี่ยโดยสรุปก็คือว่า มันเป็นประเด็นที่กกต.ท่านผู้ชมฮะ เป็นการดำเนินกระบวนการยื่นคำร้องให้ศาลยุบก้าวไกลที่คุณชัยธวัชกล่าวหาว่าไม่ชอบด้วยกฎหมาย ขอให้ศาลไต่สวน ทั้งนี้ทั้งนั้น ประเด็นสำคัญอย่างที่ว่าเนี่ยนะท่านผู้ชม ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญเรียกเอกสารเพิ่มเติมจากกกต.ที่ถูกอ้างอิงในพยานหลักฐานที่มีการส่งเข้ามาในสำนวน ทั้งนี้ทั้งนั้น มันอยู่ตรงที่ว่า มีการสั่ง ให้ไปดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าถึงเวลาไม่ได้ใช้ มาส่งเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญเลย อันนี้เป็นข้อที่หนึ่งไหนพี่มองไม่เห็นหน้าจอ
หมายรอเรือ
เดี๋ยวอ่านตรงนี้นิดหนึ่ง นี่เห็นไหม นี่ฮะ คือ ยืนยันกกต.ไม่ได้ทำตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดอย่างที่ว่า แล้วเรียกพยานเอกสารเพิ่มเติมเพื่อพิสูจน์ว่ากกต.ไม่ได้ทำตามขั้นตอนจริงๆ อันนี้ข้อที่หนึ่ง ส่วนอันที่สองก็คือ
หมายสศาลาค่ะ
ซึ่งก็หมายถึงเอกสารของศาลรัฐธรรมนูญนี่แหละที่เอาเข้าสู่สำนวน
ใช่ค่ะ ก็คือ
ก็คือคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเมื่อ31 พฤษภาใช่ไหม
ใช่คำวินิจฉัย
ไอ้31 มกรา
ค่ะคำวินิจฉัยที่ให้พรรคก้าวไกลกับคุณพิธาเลิกกระทำการตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 ค่ะในคดีก่อนหน้านี้ไม่ได้เปิดโอกาสให้เราเนี่ยโต้แย้งในกระบวนการไต่สวนขาดโอกาสที่จะโต้แย้งเป็นการฟังความข้างเดียวเป็นเอกสารที่มาจากหน่วยงานความมั่นคงก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติและสภาความมั่นคงแห่งชาติที่กล่าวหาว่าพรรคก้าวไกลมีความเชื่อมโยงกับความเคลื่อนไหวให้ยกเลิกมาตรา 112 ในหลายกรณีซึ่งคุณชัยธวัชบอกว่าไม่เป็นความจริง
เอาไปใช้ในคดีก่อนหน้า แล้วเอามาใช้ในคดีนี้อีกก็คือคำให้การใช่ไหมน้องไบร์ท ของสตช.กับสภาความมั่นคงแห่งชาติสองหน่วยงานของรัฐที่ว่านี้ พยายามจะเชื่อมโยงก้าวไกลกับการเคลื่อนไหวเรื่องยกเลิกม.112 หลายกรณี เมื่อวานนี้คุณชัยธวัชก็ยกกรณีคุณทิศนาซึ่งปัจจุบันเป็นสสก้าวไกล
ค่ะ
ตอนที่ไปพูดจาเคลื่อนไหวแล้วก็ตามตอนนั้นยังไม่ได้เป็นสส ยังไม่ได้เป็นสมาชิกพรรค
ค่ะ
อีกคนหนึ่งก็เช่นเดียวกัน เหมือนมีกระบวนการตอนที่ไปเคลื่อนไหวไม่ได้เป็นสมาชิกแล้วหลังจากนั้นถึงมาสมัครเป็นสมาชิกแล้วมาอ้างณเวลาที่เกิดเนี่ยเขาไม่ได้เป็นสมาชิก และจะมาโยงกับก้าวไกลได้ยังไง
เรา ตรวจพยานหลักฐานเอกสารของกกต.แล้วเนี่ยยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าการยื่นคำร้องยุบพรรค ในคดีนี้ของคณะกรรมการเลือกตั้งเนี่ยดำเนินการไปโดยมิชอบด้วยกฎหมาย อย่างแท้จริง เพราะตลอดเวลาตั้งแต่ต้นเรื่องอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อเกิดกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยโดยนายทะเบียนพรรคการเมืองเห็นว่ามันเข้ากรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ย กระทำการขัดต่อมาตรา 92 ของกฎหมายพรรคการเมืองแล้วเนี่ยก็มีการดำเนินการไปรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐาน ตาม มาตรา 93 และระเบียบของกกต.มาโดยตลอดนะครับ และก็ยังดำเนินการไม่เสร็จด้วย แต่ปรากฏว่า พอถึงวันที่มีการ อนุมัติให้ขยายเวลาในวันเดียวกันนั้น อยู่ดีๆคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งก่อนหน้าวันที่ 12 มีนาคมนั้นเนี่ยไปมีการดำเนินการให้ไปร่างคำร้องยุบพรรคแล้วนะครับ โดยที่ไม่สนใจ การรวบรวมพยานหลักฐานข้อเท็จจริง ใดๆทั้งสิ้น ที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง โดยนายทะเบียนพรรคการเมืองและองค์คณะ 6กำลังดำเนินการอยู่ แล้วก็ไม่ได้สนใจที่จะรอฟัง รายการนำเสนอรายงานของคณะกรรมการ วิเคราะห์และศึกษา วินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ เพราะเมื่อวันที่ 2 มีนาคมพอนำเสนอปุ๊บสั่งให้ยุบพรรคทันที แล้วก็ให้เอาร่าง คำร้องยุบพรรคที่สั่งให้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย ไปแก้ไขมาเนี่ย อนุมัติเลย เห็นชอบเลย องค์คณะ6ที่กำลังรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานอยู่ก็เลยไม่รู้ทำไงก็บอกว่าไม่มีเหตุให้ทำงานต่อแล้วครับเพราะอยู่ดีมีฟาสต์แท็กนะครับทางด่วนไปแล้วก็เลยแจ้งกับ นายทะเบียนพรรคการเมืองนายทะเบียนพรรคการเมืองก็บอกให้ยุติการสอบสวนโดยเป็นการสั่งให้ยุติการสอบสวนที่ ไม่มีเหตุตามระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้งครับ
นี่อันนี้คือหมายรอเรือ
ค่ะ
ต้องการให้เอาหลักฐานมาเพิ่มเติมอย่างที่ว่าคือ เอามีการมอบหมายให้ไปหาข้อมูลข้อเท็จจริงมา จู่ๆส่งเลยแล้วบอกให้ยุติ อันนี้ผิดหรือไม่ประการใด